ย่อยที่ สิบสองจุดสอง ค่ะ ใบแนบภงดหนึ่ง เราจะมา search หาเมนูนะคะ เราจะคีย์ตาม case study ของเราเลยค่ะ P H T A X นะคะ เอ็ม หนึ่ง ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นใบแนบภงดให้เรานะคะ เราจะมาแก้ไข ตรงที่ระบุเดือนปีนะคะ ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็น ศูนย์สอง ทับสองห้าห้าแปด จากนั้นนะคะ ลงมาที่ ระบุวันที่จ่ายเงินเดือนนะคะ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ทับสองห้าห้าแปด วันที่นำส่งนะคะ ศูนย์เจ็ด ทับศูนย์สาม ทับสองห้าห้าแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดโอเคค่ะ นี่ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นใบแนบภงดหนึ่งมาให้เรานะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดออกค่ะ กด cancel นะคะ เรียบร้อยแล้ว